โอเคสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมาเล่นเกมกับสาวเชียงใหม่ใช่ไหมจ๊ะถ้างั้นตลอดคลิปนี้เราพูดเหนือกันไหม
พูดได้
เฮ้ยงั้นเราพูดเหนือกันทั้งคลิปนี้ น่ารักดี
พี่พูดภาษากับเมืองไหมพี่
อ๋อได้ได้ได้ถ้าแบบนี้ไอ้แบบไอ้อยากรู้ว่าน้องพิมพ์นี่ชอบผู้ชายแบบไหนฮะ
เป๊กเหรอ
แม่น
ออยสเปกเหรอ
แม่นครับน้องพิมพ์ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
หนูชอบผู้ชายแบบพี่หนูชอบผู้ชายแบบพี่
เฮ้ยงั้นเรามาอยู่หน้าพี่แป๊บหนึ่งเอาอย่างนี้พี่
โอเค
มองตาพี่นะแล้วพี่ขอถามเราตรงๆขอถามจริงๆเลยว่า แบบน้องชอบคนที่หน้าตาวะ
ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา
หรอ
ชอบคนที่ใจพี่
อืมแต่ว่าแต่ก่อนไอ้อะไอ้ชอบคนที่หน้าตานะแต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ชอบคนตรงหน้าเนี้ย
เกินไป
ฟ้าแล้ว จริงๆอ่ะ ไอ้ ไอ้ไม่อยากให้น้องเป็นน้องของไอ้เลยอ่ะอยากคือเป็นน้าได้ป่ะอยากคือเปลี่ยนเป็นน้า
โอ้ยหนูไปเปลี่ยนเป็นน้าได้ไงพี่พี่อายุเยอะกว่า
ไม่ไอ้อยากให้น้องเป็นน้าไอ้ไงเพราะว่าเวลาบอกฮักไอ้จะได้บอกว่าฮักนะ
เกินไป
<laughs> แล้วเชียงใหม่นี่มีที่เที่ยวที่ไหนไหมจ๊ะ
หนูไม่รู้ หนู
ไม่รู้เหรอ
ไม่ชอบ
ถ้าวันหนึ่งไอ้แบบไปแอวเชียงใหม่อ่ะน้องเป็นคนพาแอวได้ปะ
ได้ได้
ได้ใช่ไหมแอลแบบต้องแอลอยู่กับไอ้ทั้งวันเลยน่ะได้ปะ
ได้ได้2 วันก็ได้พี่
เฮ้ยแล้วไอ้ไปเชียงใหม่อะไอ้ก็ต้องไปนอนโรงแรมคนเดียวอะเอาไอ้กลัวผีมากเลยน้องแบบนอนเป็นเพื่อนได้ปะ
ได้ได้
เฮ้ยตั๋วเครื่องบินอยู่ไหน ไปไปเข้าโซนกันเข้าโซนเออเข้าวงกันเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอันนี้คือรถไฟเหรอพี่เพิ่งเห็น
ไม่เน็ตกูพี่ลองเล่นสิ
เฮ้ย ใช่ไหม ไปเฮ้ยโคตรเจ๋ง อ๋อมาแค่เนี้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปโคตรไกลโอ้โหยเฮ้ยพี่เพิ่งขึ้นครั้งแรกเลยเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งสุดยอดพี่เพิ่งขึ้นครั้งแรกเลยน้องพิมพ์พี่ตื่นเต้น
โอ้โหพี่เล่นเล่นแรงใหญ่อ่ะแบบ คนโรงงานโคตรเยอะ
อ๋อมันมากันถึงตรงนี้แล้วเนาะตอนนี้พี่ได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยพิมพ์มีอะไรแบบของรางวัลอะไรให้พี่ไหม
ไม่มีอ่ะเอาอะไรดี
เฮ้ยเอาสักแบบเออให้พี่วิดีโอคอลด้วยอะไรเงี้ยได้ไหม หยอกหยอกหยอกตอนเราแบบเราหลับตาอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบตอนอาบน้ำใช่ไหมเราหลับตาถูสบู่เงี้ยเราเคยหลอนๆข้างหลังไหม
โอ้ยภาพตาผีออกมา
เออใช่ไหมล่ะ เหมือนพี่เลยเวลาเราถูสบู่เงี้ยเรากลัวใช่ไหมผีอยู่ข้างหลังเคยเป็นไหมถ้างี้วันเนี้ยตอนเราอาบน้ำอ่ะคอกับพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่ดูผีให้
ใช่ ใช่
<laughs> เฮ้ย
อี
ตั้งไอ้บอลก่อนพี่จะตายแล้วพิมพ์ ไอ้มีลูกอ่ะไอ้จะมีมันมีทางตั้งชื่อว่าพิมพ์เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำกับชื่อแม่มัน เอาพิมพ์กูเงียบเลย <laughs> โหลพิมพ์ได้ยินไหมจ๊ะ โหลพิมพ์ได้ยินไหม
เย่
พิมพ์ได้ยินไหมพิมพ์
ปิง
เน็ตปิงพิมพ์กูเน็ตปิงไม่นะโอ้โหรักแท้แพ้เน็ตว่ะ <laughs>